กราบสวัสดีนะคะ ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ แล้วก็คณะวิทยากรนะคะ ดิฉันนางสาวจันเพ็ญดอกไม้ค่ะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการจากอบตชุมแพค่ะสำหรับอบตชุมแพนะคะสมาร์ทชุมแพที่เราดำเนินการโครงการก็คือ Smart EMS นะคะซึ่งเป็นหนึ่งกิจกรรมที่เราทำนะคะสำหรับ Smart EMS นี้นะคะเราได้ทำนะคะโดยที่ ท่านนายกแล้วก็ท่านปลัดนะคะคณะผู้บริหารท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ แล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องของเราได้ในตรงจุดที่สุดในตอนนี้นะคะสำหรับ Smart EMS นั้นนะคะเราได้มีทีมกู้ชีพกู้ภัยของเรานะคะจำนวน 8 ท่าน ซึ่งแต่ละท่านนี้ก็อยู่ใน ประมาณว่าสูงวัยนะคะก็คือแต่ว่าทุกคนพร้อมนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ โดยที่เรามีทีมวิทยากรเนี่ยไปให้ความอบรมเรานะคะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ทีมกู้ชีพของเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเราได้อย่างทันท่วงที โดยที่เราใช้ Smart EMS นะคะก็คือเป็นโทรศัพท์เป็นแอปพลิเคชันนะคะที่เรา ดำเนินการนะคะได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็สามารถที่จะรายงานผลนะคะให้กับผู้บริหารหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ ดูงานตรงนี้นะคะ สามารถรับรู้ได้ว่าในแต่ละวันนะคะ เรามีเคสที่จะไปช่วยเหลือที่ใดนะคะ ซึ่งโครงการต่อไปนะคะ ท่านนายกท่านก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าท่านจะมีการดำเนินการใน smart แอปพลิเคชันตัวอื่นๆต่อไปนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาอบตชุมแพของเรานะคะ ให้เจริญแล้วก็เพื่อที่จะรองรับการท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าเรามีพิพิธภัณฑ์โนนเมืองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือกำลังบูรณะแล้วก็ จะปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของอำเภอของเราต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ